โถ่โอ้ยจะให้บอกสักกี่ครั้งว่ากระโปรงแม่บ้านอ่ะต้องสั้นเหนือเข่า10 เซนถ้าจะพากันมาทำงานที่นี่นะถ้าทำตามกฎระเบียบของฉันไม่ได้ ฉันจะหักเส้นละ500นี่ก็อีกคนหนึ่งสั้นเหนือเข่า4 เซนขาดอีก6 เซนฉันหัก 3,000
แต่คุณกบคะ
ฉันยังไม่อนุญาตให้พูด หักเพิ่มอีก 1,000
แต่แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ
เกินไปอย่างนั้นเหรอฉันหักแกอีก 1,000
เขาทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ก็หัวหน้าแม่บ้านคนใหม่อะสิ เขาบังคับให้แม่บ้านผู้หญิงทุกคนอะใส่กระโปรงเหนือเข่า10 เซนไม่งั้นจะโดนหักเงินเดือน
เดี๋ยวนะ เป็นแม่บ้านต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยมันช่างเจริญหูเจริญตาจริงๆ โอ้ยขาวๆไม่สาวผมบ๊อบ กรู เฮ้ย
ถ่ายอะไรอ่ะใครอนุญาตให้ถ่าย
แล้วมายุ่งอะไรด้วยฮะ เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ต้องใส่สั้นๆแบบนี้ถูกแล้ว ไม่ใช่มาแต่งตัวแมนๆอะไรแบบเธอเนี่ย
นี่ทำแบบเนี้ยผู้หญิงเขาเสียหายนะ
เสียหายยังไงครับ ผมก็แค่มอง ฮัลโหล
ใช่ ที่ฉันออกกฎระเบียบแบบนี้ก็เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ชายไงล่ะ
คุณกบคะ น้องเขาเพิ่งมาใหม่ อย่าดุเขาเลยนะคะ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย ฉันหักอีก 1,000
มันจะเกินไปแล้วนะคะ
เกินไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเอางี้ เธอเอาชุดนี้ไป แล้วก็ใส่มาพบฉัน <laughs> มันต้องอย่างนี้สิถึงจะเป็นแรงจูงใจในการทำงาน ทำไมคุณแชมป์กลับมาไวจังวะ นี่เธอไปบอกแม่บ้านทุกคนนะว่าให้เปลี่ยนเป็นชุดปกติ รวมทั้งเธอด้วย ไป
ค่ะค่ะ
คือวันนี้ทำไมคุณแชมป์กลับมาเร็วจังครับ
พอดีว่าผมมีนัดอะ เป็นไงบ้าง บ้านเรียบร้อยดีไหม
สะอาดทุกระเบียบนิ้วเลยครับผมคุมงานเองเลยนะครับ
ดีมาก
น้ำมาแล้วค่ะ
เออ
ไหนฉันบอกแกไปเปลี่ยนชุดไง
ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะ
อ๋อค่ะมันเป็นกฎใหม่ของคุณกบเขานะคะ
กฎใหม่งั้นเหรอ ดีมากเลยครับแหม ถ้าไม่เลวจริงเนี่ยออกกฎแบบนี้ไม่ได้นะครับ
งั้นฉันขอออกกฎใหม่บ้างได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้สิครับ ทำไมจะไม่ได้ ว่าไงครับ
สวยจังอ่ะ
เอาล่ะทุกคนนี่นิว น้องสาวผมเอง ที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้
น้องสาว
ถ้าอยากจะทำงานที่นี่ต่ออ่ะต้องแต่งชุดแบบนี้มาทุกวันนะไม่งั้นฉันจะหักเงินเดือนวันละ 3,000 บาท พี่อนุมัติไหมคะพี่แชมป์
นิวว่าไง พี่ก็ว่ากันนะจ๊ะ
ค่ะเมซอนค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ